ครับสำหรับนักศึกษานะครับที่เราคาดหวังว่าจะเข้ามาเรียนในหลักสูตร MME ของเรานะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำกัดนะครับว่าจะต้องเป็นคนที่จบบริหารธุรกิจมาก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรายินดีต้อนรับนะครับแล้วก็เปิดรับนักศึกษาที่จบมาจากในทุกๆสาขานะครับอย่างเช่นรุ่นที่1ของเราเนี่ยนะครับก็ที่เปิดเรียนไปแล้วเนี่ยก็จะมีเด็กนักศึกษาทั้ง จบปริญญาตรีนะครับในสาขาต่างๆอย่างเช่นสถาปัตยกรรมนะครับวิศวกรรมศาสตร์นะครับ เรื่องของแอนิเมชันนะครับรัฐศาสตร์นะครับมาจากหลายๆสาขามากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นนะครับว่าต้องจบบริหารธุรกิจนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องการนะครับก็คือว่าคนที่มาเรียนเนี่ยนะครับจะต้องเป็นคนที่มุ่งมั่นนะครับแล้วก็อยากที่จะทำธุรกิจนะครับหรือจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับโดยที่ โอเคละนะครับก็คืออาจจะไปสร้างธุรกิจของตัวเองนะครับมุ่งมั่นอยากจะมีกิจการเป็นของตัวเองหรือจะไปสืบต่อและขยายของคุณพ่อคุณแม่นะครับนะสิ่งความมุ่งมั่นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็ จะเป็นคนที่มีลักษณะหรือ character ลักษณะนี้นะครับที่ควรจะต้องมาเรียนนะครับ
ก็ให้ประสบการณ์ จะเรียกว่าที่แท้จริงก็ได้ครับผมว่าจะไม่ใช่แบบประสบการณ์จาก ในเคสอย่างเดียวหรือว่าในหนังสืออย่างเดียวเพราะเราลงมือทำจริงแล้วก็ สร้างขึ้นมาด้วยมือเราเองครับ
เพราะว่าหลักสูตรที่แบบเกี่ยวกับผู้ประกอบการนะคะยังไม่เคยมีในเมืองไทยมาก่อน อันนี้คือแบบเหมือนเป็นแบบครั้งแรกที่เคยได้ยินดังนั้นเนี่ยตอนนั้นก็เลยเป็นแบบเป็นเหตุผลที่มาสมัครด้วยแล้วก็เหมือนกับทำให้แบบได้เรียนกับอาจารย์ที่แบบมาจาก Babson ซึ่งแบบเขาทาง Babson College เนี่ยเขาดังเรื่องแบบ entrepreneur อยู่แล้วดังนั้นก็คือเหมือนเป็นโอกาสที่ดีในการที่แบบจะได้มาเรียนที่นี่แล้วก็ได้พบกับอาจารย์ที่แบบ มีคุณภาพด้วยค่ะ
So the particular subject that I'm teaching right now is new venture creation. So the initial phase of entrepreneurship is you have an idea and you establish if there's an opportunity for your idea. And for new venture creation, it's once you have established that there's an opportunity, how do you actually set up a business to take advantage of that opportunity and make some money from that opportunity?
And there's a set of tools that are helpful in business planning that will help you recruit the resources that you need to accomplish your business plan and accomplish your business dream. And that's the focus of the class, is what are those tools you need to recruit resources such as investment capital, or even to help you sell the vision of your business to employees that you cannot yet pay, or to convince suppliers to provide services to you even though you don't have a very large track record.